หรออะไรกัน ความเจ็บปวด อีเวลินสะเทือนใจเล็กน้อย ความรู้สึกมากมายในใจ สุดท้ายก็พูดออกมาได้แค่คำว่าขอบคุณเบาๆ แม้เธอจะเป็นเจ้าหน้าที่รักษากฎหมาย อีกฝ่ายเป็นอาชญากร ต่างฐานะกันอย่างสิ้นเชิง แต่เธอกลับรู้สึกถึงความเข้าใจในตัวดักลาสได้จริงๆ ในฐานะคนผิวสีชั้นล่าง เธอก็เก็บงำความทุกข์ยากที่ชีวิตและสังคมมอบให้ ต่อสู้ดิ้นรนเข้าสู่ระบบยุติธรรมอเมริกันมาตลอด ความยากลำบากนั้นไม่ต้องพูดถึง ต่างฝ่ายต่างก็เป็นคนชายขอบที่ถูกสังคมทอดทิ้งเหมือนกัน คนหนึ่งหันหลังให้กับระเบียบกระแสหลัก อีกคนหนึ่งหลอมรวมเข้ากับระเบียบกระแสหลัก ดูเหมือนจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง แต่จริง ๆ แล้ว กลับเป็นสองด้านของชะตากรรมเดียวกัน อีเวลินไม่เห็นด้วยกับทางเลือกของดักลาส แต่เธอกลับเข้าใจความเจ็บปวดของเขา เข้าใจการต่อต้านและความโกรธแค้นที่เขามีต่อโลกใบนี้ ท้องฟ้ากลางคืนค่อยๆ สว่างขึ้น ดักลาสเริ่มทำการเลือกครั้งสุดท้ายของเขา เขาอาบน้ำล้างหน้าอย่างพิถีพิถัน ฝูงสุนัขค่อยๆ เข้ามาใกล้สถานีตำรวจ ตำรวจเวรได้ยินเสียง ก็ตกใจกับส